สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิมาถ่ายลายหมี่สู่เบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องอันนี้เขาเอิ้นว่ามีลายนกยูงหางลงหรือว่านกงวกพี่น้องแล้วแต่ผู้สิเอิ้นไปดอกพี่น้องเป็นผ้าถุงทอมือพี่น้องห่างคนเพิ่นก็เอามาตัดเสื้อจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ตัดเป็นตัดเสื้อคลุมเสื้อแขนยาวกันหนาวกันร้อนได้หมดพี่น้องเด้ออันนี้นุ่งดีนุ่งสบายพี่น้อง กันร้อนก็ได้กันหนาวก็ได้พี่น้อง คนกำลังนิยมเฮ็ดล่ะพี่น้องเป็นผ้าถุงทอมือเป็นด้ายทุเลหรือว่าด้ายประดิษฐ์นี่ล่ะพี่น้อง เขาบ้านยายรัตมัดหมี่คนนิยมหลายพี่น้อง ห่างคนก็เอามาตัดเสื้อห่างคนก็เอามาตัดซิ่นไปจั่งซั้นล่ะพี่น้องแล้วแต่เราสิเอาไปเฮ็ดหยังได้หมดล่ะพี่น้อง อยากได้สีใดลายใดก็มีหมดล่ะพี่น้อง ก็แล้วแต่ผู้สิอยากเฮ็ดไปดอกพี่น้องอยากโอบก็ได้บ่อยากโอบก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ นกยูงก็มีหลายตัวล่ะพี่น้องนกยูงหางลงก็ได้แต่ละตัวก็เฮ็ดบ่คือกันงวกหน้างวกหลัง ย่างนำก้นกันก็ได้พี่น้องหรือว่าสิเฮ็ดไป หันหน้าเข้าหากันไปจั่งซี้ก็คือตัวนี้ก็ได้พี่น้อง นี่เขาเอิ้นว่านกงวกเลยพี่น้องมันหันหน้าไปคนละทางพี่น้องอันนี้ แล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอกพี่น้องเฮ็ดไปแบบใดได้หมดล่ะพี่น้อง แล้วแต่เราผู้เราสิเฮ็ดไปเฮ็ดไปอยากได้แบบใดเฮ็ดได้หมดทุกสถานการณ์คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นกยูงหางลง อัน65ลำตัวนี้พี่น้อง65ลำ บางคนก็เฮ็ด55ก็ได้พี่น้องก็แล้วแต่ อันนี้65ลำอยู่เนาะยายเนาะ แม่นบ่
เออ
อันนี้65ลำ อันนี้บ่โอบพี่น้องเราอยากลงสีใดก็ได้อยากลงเป็นขาวดำก็ได้ เขียวดำฟ้าแดงดำอันใดได้หมดอันนี้เขาเอิ้นว่า สีเม็ดมะขามพี่น้อง เราย้อมสีขาวเรามัดสีขาวแล้วเราก็มาย้อมสีเม็ดมะขามได้พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาถ่ายแนวใหม่มาเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะนี่เฮ็ดเป็นเสื้อคลุมมัน
อันบ่ทันได้ บ่
เฮ็ดได้หลายทรงแล้วแต่เราสิเฮ็ดไปดอกพี่น้องเสื้อก็ได้ เสื้อคลุมกันหนาวกันร้อนพี่น้อง
หัวซะ ข่อยเลยบ่ทันบอกเจ้า
ถ่ายถือโอกาสถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งนำพี่น้อง ยายรัตมัดหมี่พี่น้องกำลังสิเข้าเมียไปส่งมีไปหาเอามีส่งล่ะพี่น้องก็เลยอันนั้น
เดี๋ยวนี้ข่อยบ่ทันได้ว่างเด้อให้เดี๋ยวข่อยว่างก่อนข่อยสิบอกดอก
ยายรัตมัดหมี่พี่น้อง
โอเคเนาะ
หาคนถึงว่าบ่เห็นหน้ายายรัตมัดหมี่พี่น้อง
จะไปก็ไปบ่นั่นดอกบ่ทันได้รับปากเด้อเอาเท่านี้ล่ะ
ตะ เว็นส่องหน้าพี่น้อง
จ้ะจ้ะ บอกให้มาจ่อๆสิเอาเร็วๆบัดนี้ รับ ยายนาง
นางใด